อันนี้ส้มๆอันเนี้ยอันเนี้ย อืม ส้มๆกิน ส้มเขาค่อยๆกิน เขาเป็นผู้หญิง เท้าๆกินดีๆสิลูกหันกินดีๆลูกหันหน้ากินดีๆค่ะลูก เฮ้ยเถิบออกมาอืม เถิบออกมาอืม ต้มไม่ต้องครับลูกต้มไม่ต้อง ต้มกินแล้วให้เทาๆกินลูก เทาเขาเป็นผู้หญิง ผู้หญิงสวยผู้หญิงขยันอ่านหนังสือ ถ้านอนอ่านหนังสือเขาอะ ไปดูได้ที่ช่องแม่เกียงเลี้ยงแมวจร ถ้านอนอ่านหนังสือของเขาน่ารักมาก หนูก็ค่อยๆกินครับ คุณหนูสามสีอ่ะขนมนะลูกนะ จามฟิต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 เนี่ยแม่ให้กินยาไปแล้วนะ แม่ให้กินยาไปจาม เลยจะเป็นหวัดเหมือนโชกุน อร่อยเหรอลูกอร่อยเหรอคะ คนเก่งของแม่อร่อยเหรอลูก สามสีคนสวยของแม่ หายจามไวๆนะลูกนะ กินยาแล้วหายจามนะลูกนะ อืม ถึงคิวโชกุน หม่ำนมครับ เนี่ย แอบเปิดประตูหนีเที่ยวกันเนี่ย อืม แอบเปิดประตูหนีเที่ยวกันนะลูก พาข้าวต้มหนีเที่ยวอ่ะลูกคงไปกันหมดทั้งสามนมอ่ะ แต่ปังปอนกลับมาก่อนเพื่อน แม่ว่า เออเก่งเหลือเกินหนูเนี่ย หืม พาข้าวต้มหนีเที่ยวเปิดประตูลูกบิดเองเลยเนี่ยประตูลูกบิดแม่เนี่ย เปิดเองเลย เออไม่เอานะลูกนะดีนะที่ข้าวต้มกลับมาเนี่ย อืม ไม่เอานะครับลูก ชายนอนอยู่นั่น โอ้อยากกิน <laughs> ยังไม่ถึงคิวแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งให้ให้โชกุนกินก่อนนะ อืม หมดแล้ว ไปเที่ยวนะลูกนะ อย่าหนีเที่ยวอีกนะ มากินขนมครับ เก่งมาก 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 โอ้ ของชอบเขา ของชอบเขา กินใหญ่เลย โอ้ กินใหญ่เลยลูก ถือเอง หนูขอถือเองแม่ หนูขอถือเองครับ ถือเองกินอร่อยกว่าครับแม่ แม่ถือแม่อร่อยครับ ต้มต้องถือเองครับผม อืม เก่งมากลูก เก่งมาก รู้จักถือกินเอง โอ้ เก่งสุดๆ ตบมือให้หน่อย เก่งมาก ถึงคิวคุณชาย คุณชายปังปอนของแม่ เนี่ยไปเที่ยวกลับมาตาข้างนี้เจ็บปะลูก ไปโดนอะไรมาฮะ ตาข้างนี้เจ็บเห็นไหมเนี่ย เนี่ยตาเจ็บเลยแอบหนีเที่ยวกันนะลูก หนูไปโดนอะไรมาเมื่อเช้าน้ำตาไหลเลยข้างเนี้ย เนี่ยหนูไปโดนอะไรมากไม่ได้นะลูกข้างนอกอะรู้ไหม ไปโดนอะไรข้างนอกมากไม่ได้นะลูก ตาเจ็บเห็นไหมเนี่ย ตาแดงเลย เนี่ยเห็นไหมลูก ทีหลังอย่าตามเข้าไปนะลูกนะ ไปโดนอะไรมาไม่รู้เนี่ย ไปมุดที่ไหนมาไม่รู้เนี่ย ตาเจ็บ อืม คนเก่งของแม่ลูก น้องพาเที่ยวเหรอลูก น้องแอบเปิดประตูเหรอลูก แม่หลับสนิทเลย แม่หลับไม่รู้เรื่องเลย น้องแอบพาเปิดประตูหนีเที่ยว พี่คิมก็หลับ พี่คิมเขาก็นอนดึกนะ เขาทำงานของเขาก็นอนดึก เดี๋ยวนี้ก็พอเขาหลับเขาคงหลับยาว แม่ก็หลับยาวไปเลย เพราะว่าน้องๆไม่ได้มาปลุกแม่ไง ทุกทีน้องจะปลุกแม่ แม่ก็หลับยาวเลย มีหน้าน่ะได้หลับสนิทเลยลูกถึงเช้า อืม เอาอิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอลูก ปอนอิ่มแล้วเหรอครับ เอาอิ่มไหมลูก อืม หมดแล้ว หมดแล้ว เอารู้ว่าหมด อืม หมดแล้วลูกนะ เก่งนะ